สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่นิชาครัวบ้านๆนะคะ คลิปนี้นะคะนี่ก็มีบอนสีพันธุ์โบราณมาแนะนำนะคะ เขาชื่อว่าแดงวัวค่ะ มีความสวยงามไม่แพ้พันธุ์อื่นๆเลยนะคะ จุดเด่นของเขานะคะ ขอบข้างนอกก็จะเป็นสีเขียวเข้มนะคะ สลับเขียวอ่อนสวยงามมากๆค่ะ ส่วนข้างในนะคะก็จะเป็นแดงอมชมพูค่ะ เป็นบอนใบไทยที่สวยงามนะคะ เลี้ยงง่ายค่ะ บอนสีแดงวัว บอนสีสวยๆนะคะ ไม้มงคลประดับบ้านสวยงามค่ะ ใครชื่นชอบนะคะ ก็หามาปลูกกันได้นะคะ